ผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยา ผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดพะเยาเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการ ฟื้นฟูความชุ่มชื้นป่าไม้จากต้นกล้าและเชื้อเห็ดไมคอร์ไรซาด้วยกระบวนการมีส่วนร่วมของชุมชนอย่างยั่งยืน ประจำปี 2567 วันที่ 31 กรกฎาคม 2567 เวลา 9 นาฬิกา นายรัฐพล นรดิศร ผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยา ผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดพะเยาเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการ ฟื้นฟูความชุ่มชื้นป่าไม้จากต้นกล้าและเชื้อเห็ดไมคอร์ไรซาด้วยกระบวนการมีส่วนร่วมของชุมชนอย่างยั่งยืน ประจำปี 2567 เพื่อปลูกจิตสำนึกในการรักและหวงแหนพื้นที่ป่าที่มีอยู่เดิมควบคู่กับการสร้างป่าใหม่ให้มีความอุดมสมบูรณ์ประกอบกับสร้างมูลค่าให้แก่ป่าโดยใช้เชื้อเห็ดไมคอร์ไรซาซึ่งจะทำให้ป่าโตเร็ว มีความอุดมสมบูรณ์มีเห็ดบริโภค และนำไปขายสร้างรายได้ให้แก่ครอบครัวโดยไม่ต้องเผาป่าตามความเชื่อเดิม ซึ่งเป็นแนวทางหนึ่งในการแก้ปัญหาหมอกควันไฟป่าและฝุ่นละออง PM 2.5 ในพื้นที่จังหวัด ณ องค์การบริหารส่วนตำบลแม่ใส อำเภอเมืองพะเยา จังหวัดพะเยา กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 3 โดยศูนย์บูรณาการน้ำและป่าต้นน้ำกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคได้กำหนดจัดการฝึกอบรมถ่ายทอดองค์ความรู้การเตรียมกล้าไม้และการเพาะเชื้อเห็ดไมคอร์ไรซาลงสู่กล้าไม้ตามโครงการดังกล่าว ซึ่งในพื้นที่จังหวัดพะเยากำหนดจัดการฝึกอบรมจำนวน 2 รุ่นประกอบด้วย รุ่นที่ 1 วันพุธที่ 31 กรกฎาคม 2567 รุ่นที่ 2 วันพฤหัสบดีที่ 1 สิงหาคม 2567 สินชัย พัชรธนาพร เรียบเรียงวริศราทินนา รายงาน